กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้พบกับช่อง RAMZA เช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินในแอป Dummy Land นะครับอ๋อผมก็ลืมบอกนะครับเผื่อเพื่อนๆงงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเล่น ID ใหม่นะครับ แล้วก็ ID ตัวเก่านะครับที่เป็นปัญหานะครับ ไม่มีตรงแรกนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็ยังไม่ขึ้นให้ผมเห็นอีกเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับว่า ไม่มีตรงถอนนะครับในแอป Dummy Land ตัวนั้นนะครับ ก็ยังหาวิธีแก้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่รู้นะครับ ก็ช่วยบอกวิธีแก้การถอนแอป Dummy Land หน่อยละกันนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ลองถามแอดมินดูแล้วนะครับ เขาก็ บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ID ใหม่นะครับ แล้วก็ใครเล่นใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ เหรียญไปจำนวน 1 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผม ผมก็ขอขอบคุณ ละกันนะครับ ใครที่ใส่รหัสเชิญให้ผมนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นไพ่นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับไม่ใช่ แอปลงทุนนะครับ สามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเล่นได้ทั้ง Android หรือ iOS หรือเปล่านะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแอปหาเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครอยากหาจริงๆนะครับ ให้เพื่อนเล่นเกม 4 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ ไม่นับ 3 ตัวนะครับป๊อกเด้งนะครับไพ่แข้งดัมมี่นะครับ 3 ตัวนี้นะครับจะได้รับ คูปองนะครับ แล้วก็คูปองนะครับสามารถนำไปแลกเป็น เงิน ทรูมันนี่ Wallet ได้นะครับ แล้วว่า ถอนขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ 10 บาทนะครับ การถอนนะครับจะมี 2 รูปแบบนะครับ 1 ก็จะเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะครับ 2 ก็จะเป็นเติมเงินมือถือนะครับ เติมเงินมือถือนะครับ จะถอนน้อยสุดอยู่ที่ 10 บาทนะครับ แล้วก็ ทรูมันนี่ Wallet นะครับ ถอนสูงสุดแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ก็สามารถถอนได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็บางทีนะครับก็อาจจะเข้าช้านิดนึงนะครับ ถ้าใครเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็การหาคูปองนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงคำว่าไพ่แข้งนะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับรอ1วินาทีนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับชนะเมื่อตะโกนแข้งนะครับจะได้รับมาอยู่ที่100คูปองนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาได้ไพ่ตองนะครับเราก็จะไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับจบเกมนะครับน้อยกว่า5แต้มนะครับเราต้องเล่นให้จบเกมนะครับแล้วก็แต้มของเรานะครับจะได้4หรือได้3เราก็จะได้รับคูปองมาอยู่ที่100คูปองนะครับตอนนี้นะครับยังไม่ชนะเลยนะครับตัวเหรียญนะครับลดไปเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็เหรียญในแอปนี้นะครับสามารถนำไป ขายเป็นเงินได้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะขายเป็น M นะครับสำหรับการขายใน ตัวแอปนะครับหรือว่าขายใน LINE ก็ได้นะครับถ้าใครมีพวกเหรียญตัวนี้เยอะๆนะครับนี่ครับมีตัว เหรียญตัวนี้นะครับเยอะๆนะครับประมาณ100ล้านเหรียญนะครับแล้วก็100ล้านเหรียญนะครับจะเท่ากับประมาณ450บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเขารับซื้อ M แบบราคาร้อนนะครับก็อาจจะถูกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ รับซื้อ M นะครับจะสามารถขายได้เกือบทุกคนเลยนะครับเขารับซื้อเยอะมากนะครับเพื่อนๆไปดูในตรง เดี๋ยวผมเล่นเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมกดออกให้เพื่อนดูนะครับว่าจะมีตรงถอนอยู่นะครับแล้วก็เหรียญเอาไว้ที่หลังไม่ใช่นับคูปองเอาไว้ที่หลังนะครับเผื่อคลิปหน้านะครับได้ทำแอปนี้อีกนะครับเดี๋ยวก็จะมาสอนหาคูปองเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับคำว่าอันดับนะครับข้างๆนะครับเขาก็จะเขียนบอกอยู่นะครับแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญทองนะครับ 4.5 นะครับฝ่ายบริการลูกค้านะครับบางคนก็จะไม่ได้ขายนะครับมีเหรียญเยอะเฉยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับซื้อขายนะครับปลอดภัยนะครับรับซื้อ4บาทนะครับขาย5บาทนะครับ FB นะครับเขาก็จะเขียนบอกเลยนะครับนี่นะครับรับซื้อจำนวนมากนะครับนี่นะครับพวกคนเยอะๆพวกนี้นะครับเป็นคนที่ รับซื้อตัวชิปนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยขายเหมือนกันนะครับตั้งแต่เล่นมานะครับสูงสุดยังไม่เคยถึง 10M สักทีนะครับส่วนมากก็จะหมดก่อน 10M ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นการซื้อขายนะครับหรือว่า ใครที่ไม่อยากดูในนี้นะครับก็สามารถไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับในเฟซเลยนะครับโพสต์ขายนะครับถ้าใครมีคลิปเยอะๆนะครับก็สามารถนำคลิปไปขายได้นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับ 1,000 ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับถ้าใครมีเหรียญประมาณนั้นนะครับสามารถนำไปแลกได้เลยนะครับแล้วก็การถอนนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่ารางวัลนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับ การถอนก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ 20 บาทนะครับ จะถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับ แล้วก็ 10 บาทจะถอนเข้าเครือข่ายมือถือของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถแลกเป็นเหรียญได้นะครับ สูงสุดนะครับจะแลกได้อยู่ที่ 2 ล้านเหรียญนะครับ เราจะใช้คูปองอยู่ที่ 22,000 คูปองนะครับ เราถึงจะแลกได้นะครับ แล้วก็รับรางวัลตัวนี้นะครับ เป็นรางวัลการเชิญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตัวนี้เลยนะครับ เป็นการสุ่มของกิจกรรมของแอป Dummy Land นะครับ เป็นกิจกรรมของแอปนี้นะครับ กดสุ่มลุ้นรับนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ สูงสุดนะครับ เราจะได้รับเงินด้วย ไม่ใช่นะครับ ได้รับเหรียญเยอะด้วยนะครับ แล้วก็การสุ่มแต่ละครั้งนะครับ เราจะใช้เหรียญอยู่ที่นะครับ 100,000 เหรียญในการสุ่ม 1 ครั้งนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ในการสุ่ม 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าครั้งนี้เราจะได้อะไรนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดของแอปนี้นะครับ จะเป็นคูปอง 20,000 เหรียญนะครับ เป็นรางวัลพิเศษแล้วนะครับ รางวัล 20,000 เหรียญนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามีใครได้คูปอง 20,000 เหรียญตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมว่าบางคนก็ไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะไม่ได้ จะได้แต่แค่เหรียญแล้วก็ตั๋วเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ